ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีสูตรต้มน้ำสมุนไพรบำรุงเลือดแก้อาการโลหิตจาง แก้เบาหวานลดน้ำตาลในเลือด และสรรพคุณอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ และสูตรนี้จะต้มคู่กับรากใบเตยแล้วก็ใบเตยนะคะ และต้องเป็นใบเตยหอมที่เรานำมาทำขนมเท่านั้นค่ะ ใบเตยที่ทำเป็นช่อดอกไม้ใช้ไม่ได้นะคะ และส่วนที่ใช้ก็จะเป็นเหง้าเตยที่มีรากติดมาด้วย และต้มใบเตยร่วมด้วย7ใบ แล้วก็จะมีแก่นฝางสำหรับสูตรนี้จะใช้ที่7ชิ้นสำหรับแก่นฝางช่วยเรื่องโลหิตจางและยังช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติอีกด้วยนะคะ แล้วนำทั้ง3อย่างไปล้างน้ำให้สะอาด ระหว่างนี้ก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด ปริมาณของน้ำก็อยู่ที่3ลิตรหรือว่า 3,000 ml สำหรับเหง้าเตยก็ทุบให้แตกแบบนี้ด้วยนะคะ พอน้ำเดือดก็นำทั้ง3อย่างลงไปต้มเลยค่ะ และสรรพคุณของรากเตยหรือว่าเหง้าเตยก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดลดเบาหวาน และก็ยังช่วยบำรุงหัวใจได้อีกด้วยนะคะ และสรรพคุณของแก่นฝางก็จะช่วยบำรุงเลือด ถ้าหากท่านไหนมีเลือดออกตามไรฟัน หรือว่าเลือดออกตามทวารหนักบ่อยๆทำให้เกิดอาการโลหิตจาง ต้มฝางดื่มก็จะช่วยบำรุงเลือดได้อีกวิธีหนึ่งด้วยค่ะ และต้มในน้ำเดือดๆประมาณ 3-4 นาที พอครบเวลาแล้วก็หรี่ให้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วตุ๋นต่อไปอีกประมาณ 10 นาที พอครบเวลาแล้วก็ปิดไฟ ตักใบเตยแล้วก็แก่นฝางออก จะดื่มตอนร้อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะพักให้เย็นสนิทจากนั้นก็กรอกใส่ตู้เย็นสามารถดื่มได้อีกประมาณ 2-3 วัน และวิธีดื่มก็สามารถดื่มได้ทั้งวัน ดื่ม 5 วันแล้วก็พัก 3 วัน และแนะนำไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเครื่องดื่มสมุนไพรต่างๆ ไม่ควรดื่มต่อเนื่องเป็นเวลานานๆนะคะ อาจจะมีผลข้างเคียงต่อร่างกายได้ค่ะ